นางสาวโสพิษฐาผู้พวงนะครับ
ครับ
ผู้ผู้พวงนะครับ
แนะนำนะครับ แล้วก็ให้มาบอกว่าวันนี้จะแสดงความสามารถอะไรนะครับ
เชิญครับ
大家好，我中学叫韩香，泰文叫แป้งหอม今天我愿意ลงแม่ปิงพอสวยเจีย韩香，谢谢大家。
พี่กบแปลดิครับ
ภาษาไทยยังไม่ค่อยจะคล่องเลย
เอาเหรอ อ่ะนะครับ หมายเลขสอง
อ่า น้องแปะ
เอาแปลแปลแปลนิดหนึ่ง
แป้งหอมจะมาแปลว่าคือแนะนำตัวว่าชื่อเด็กหญิงแป้งหอมนะคะ ชื่อจริงของหนูคือหานเซียงที่แปลว่าดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม
อือหือ
แล้วก็บอกว่าวันนี้วันสงกรานต์ขอให้ทุกคนในชุมชนอุทัยมีความสุขมากๆนะคะ หนูนะคะดดิฉันเด็กนางสาวโสภิฐาผู้พวง ชื่อเล่นน้องแป้งหอม ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอุทัยวิทยาคม ชั้นม สี่ อายุ สิบหก ปี ชุมชนสอง พิชัยสวรรค์ได้ส่งมาค่ะ
วันนี้จะมาแสดงความสามารถอะไรครับ
จะมาสีเพลงไวโอจะมาสีไวโอลินเพลงล่องแม่ปิงค่ะ
โอเคอ่านะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญเลยครับ หมายเลขสองครับ น้องแป้งหอม
ไม่ไม่ ของร่อนเองปะ ของร่อนเองไหม มึงเคยฟังป่ะแม่พิงอ่ะ มันร้องยังไงอ่ะ มึงจะร้องเหรอ มึงจะได้จับจังหวะถูก นี่ไม่ช่วยกรี๊ดเลยนะ สวยหรือเปล่า
สวยสิจ๊ะ
แล้วก็กรี๊ดด้วย เดี๋ยวจบเพลงเนี่ย ฮะ
อ่าขอเสียงปรบมือให้น้องแป้งหอมด้วยครับ มาหาสะกดคนฟังได้อย่างชะงักมากนะครับ
อันนี้สีไวโอลินนะครับพี่กบฟังนึกว่าสีซอหรือไงครับ
ครับ อ่า เขาขึ้นแล้วเลย
<laughs> ผ่านพ้นไปสองหมายเลขครับพี่กบ
ครับ
มาต่อหมายเลขอะไรครับ
ต่อไปนะครับ หมายเลขสามนะครับ นางสาว